สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้จะพามาทำบุญที่วัดเชตุพนนะคะ วิมลมังคลารามนะคะ หรือวัดโพเรานี่เองนะคะ วัดโพเป็นอารามหลวงนะคะ ขึ้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารนะคะ เป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ทั้งยังเป็น เสมือนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศด้วย เนื่องจากเป็นที่รวมจารึกสรรพวิชาหลายแขนงนะคะ และทางยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดก ความทรงจำโลกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเลยนะคะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เมื่อมีนาคม พ.ศ. 2551 นะคะ และวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ พ.ศ. 2554 ทางยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนจารึกวัดโพจำนวน 1,440 ชิ้น เป็นมรดกความทรงจำโลกในทะเบียนนานาชาติเลยค่ะ โอ้สุดยอดเลยนะคะ ดูสิคะประติมากรรมของวัดโพนะคะ ที่เราเรียกกันสั้นๆนะคะ ที่ ดูสิคะ เป็นวัด ประจำรัชกาลที่ 1 นะคะ จุดสนใจของวัด โพนี้นะคะ จะมีวิหารพระพุทธไสยาสน์ วิหารทิศฝั่งตะวันออก วิหาร พระโลกนาถ และพระอุโบสถนะคะ ที่นี่จะดังเรื่องการนวดแผนโบราณด้วยนะคะ แล้วก็มี ที่นี่ก็จะมี ฤาษีดัดตนด้วยค่ะ อยู่เป็นรูปปั้น ที่ในวัดนะคะ ที่เวลาเรามาเนี่ยจะเห็นมีรูปปั้นฤาษีดัดตนด้วยนะคะ นี่ให้ชมบริเวณรอบๆนะคะ เดี๋ยวเล่าประวัติอีกนิดหน่อยนะคะ วัดพระเชตุพน วิมลมังคลาราม ราชวรวิหาร ถือได้ว่าเป็นวัดที่ มีพระเจดีย์มากที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ โดยมีจำนวนทั้งหมด 99 องค์ พระเจดีย์ที่สำคัญคือพระมหาเจดีย์ 4 รัชกาลค่ะ ซึ่งเป็นพระมหาเจดีย์ประจำพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ในแง่ของการท่องเที่ยวแล้ว วัดโพได้รับความนิยม เที่ยวเป็นลำดับที่ 24 ของโลกเลยล่ะค่ะ โอ้ยสุดยอดเลยนะคะ ในปีพ.ศ. 2549 นะ โดยมีนักท่องเที่ยวมาเยือนในปีนั้นถึง 8 ล้านเลยค่ะ 8,150,000 55,000 คนเลยโห สุดยอดเลยใช่ไหมคะ ทุกคน อันนี้ประวัติคร่าวๆนะคะ ที่หยิบยกขึ้นมาเล่าให้อ่านให้เพื่อนๆได้รับฟังนะคะ เรามาดูเจดีย์สิคะ แต่ละเจดีย์เยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ประติมากรรมสวยมากๆเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆ เรามาฟังเรื่องประวัติคร่าวๆนิดๆหน่อยนะคะ ที่นี่นะคะ ชาวบ้านเรียกกันสั้นๆว่าวัดโพนะคะ เป็นวัดโบราณสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ คาดว่าสร้างระหว่างปีพ.ศ. 2231 ถึง 2246 ค่ะ ในช่วงรัชสมัยสมเด็จ พระเพทราชา ต่อกับรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ เดิมเป็นวัดราชเล็กๆ อยู่ในเขต ตำบลบางกอก ปากน้ำเจ้าพระยานะคะ ไม่ปรากฏนามว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างนะคะ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัตินะคะ ทรงสร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นใหม่ มีวัดอยู่ในเขตใกล้ชิด พระราชฐาน2วัดค่ะ คือวัดสลัก วัดมหาธาตุ และวัดโพธาราม จึงทรงแบ่งปันการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดทั้งสองนี้กับสมเด็จกรมราชพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถนะคะ หรือวังหน้าล่ะค่ะ พระองค์ละวัดคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงรับปฏิสังขรณ์วัดโพธาราม ส่วนสมเด็จพระอนุชาธิราชกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถทรงรับปฏิสังขรณ์วัดสลักด้วยเหตุนี้นะคะ จึงถือว่าวัดเชตุพนเป็นวัดของฝ่ายวังหลวง วัดมหาธาตุเป็นวัดของฝ่ายวังหน้าแต่นั้นมาค่ะ ค่ะ เจดีย์ประติมากรรมสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นรูปปั้นฤาษีดัดตนนะคะ รอบๆวัดจะมีรูปปั้นฤาษีดัดตนแต่ละท่านะคะ ที่เป็นวิหารนะคะ มีพระพุทธรูปปาง พระหน้าปกนะคะ อันนี้เราถ่ายได้เฉพาะด้านนอกนะคะ ด้านในเขาห้าม ถ่ายวิดีโอนะคะ ก็เลยได้แค่ถ่ายบรรยากาศรอบๆข้างนอกมาให้ ทุกคนดูนะคะ ไปกับหลวงพ่อพระปางสายญาตินะคะ ในด้านในนะคะ อันนี้ทางด้านนอกนะคะเขาตกแต่งสวยงามมากเลยค่ะ เราไปเข้าไปกับหลวงพ่อที่วัดพระปางสายญาตินะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พระนอน พระพุทธไสยญาตินะคะ หรือเรียกกันว่าพระนอนวัดโพนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหูที่ประดิษฐานอยู่ณ พระวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรวิหารนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ติดกับพระบรมมหาราชวังด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นพระนอนที่มีขนาดยาวเป็นอันดับ3ของประเทศไทยเลยค่ะ คือยาวถึง2เส้น3วา รองลงมาจากพระนอนจักรีเลยนะคะเนี่ย สวยงามมากๆเลยค่ะ พระพุทธรูปสำคัญเก่าแก่สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเลยค่ะ ซึ่งวัสดุนะคะ เป็นสำริดลงรักปิดทองประดับมุกลงรักนะคะ ความกว้างสูง 15 เมตร ยาว 46 เมตรนะคะ เป็นศิลปะ สุโขทัยค่ะ ใครจะมากราบไหว้นะคะ ที่นี่จะเน้นที่
พระบาทนะคะ
ของพระนอนวัดโพนะคะ และอธิษฐานจิตนะคะ ขอพรต่างๆ ชีวิตจะร่มเย็นเป็นสุข มีโชคลาภและงานสำเร็จแล้วยังมีชื่อเสียงเล่าอ้างว่านะคะ พระนอนวัดโพเนี่ยช่วยให้สมหวังในความรักด้วยอ๋อ สาวๆ ใครที่โสดนะคะ มาขอพรที่พระบาทนะคะ เลยนะคะ โดยเฉพาะสาวโสดที่อายุขึ้นเลข3หรือเลข4เลข5นะคะ แต่ยังไม่มีคู่ไม่มีคนรักนะคะ เพราะตามศาสตร์เลข3คือพระนอนค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมไป ซึ่งขอพระเฉพาะวันอังคารเท่านั้นนะคะ มีดังนี้ธูปสีชมพู8ดอก เทียนสีชมพู8ดอก เงินจำนวน8บาท ดอกบัวจำนวน8ดอกนะคะ น้ำดื่ม1ขวด ขนมจีนน้ำยา3จับ จากนั้นตั้งนะโม3จบ แล้วสวดคาถาบูชาองค์พระพุทธไสยญาตินะคะ โอ้ ใครสายมูต้องมาขอแล้วล่ะค่ะ นะ จะมีบทสวดนะ นั้น ถ้าใคร เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ ว่าใครจะมาขอพรเรื่องความรัก ขอที่พระบาทนะคะ ตรงปลายพระบาทของ
ตั้งจิตใส่บาตรไปด้วยกันนะคะ
หลวงพ่อ พระนอนนะคะ
ทุกคน
นี้เรามาทำบุญใส่บาตรกันนะคะ เขาจะมีเราทำบุญหยอดตู้นะคะ แล้วแต่เราจะทำบุญนะคะ เขาจะมีเหรียญสลึง50ตังค์นะคะ ให้เราหยอดไปนะคะ บาทนี้มีทั้งหมด108บาทนะคะ หมายถึงบาทพระนะคะ แล้วก็หยอดทำบุญไปนะคะ ก็ตั้งจิตกันไปนะคะ และทุกๆคนมาร่วมโมทนาบุญด้วยกันนะคะเสร็จแล้วเราก็มาเดินชมรอบๆบริเวณกันต่อนะคะ ทุกๆคนที่มาวันนี้นะคะ ใครจะร่วมทำบุญมีตู้หยอดให้ทำบุญหลายอย่างเลยนะคะ หลายบุญค่ะ นะ ใครสนใจก็มาร่วมหยอดตู้ทำบุญกันนะคะ แล้วตอนนี้ ท่านที่เนี่ยนะคะ มีนักจิตรกรรมนะคะ มาซ่อมแซมลายเสานะคะ ที่แบบมีร่องรอยกันชำรุดแล้วก็จะมาตกแต่งมาเพิ่มให้สวยงามเหมือนเดิมนะคะ นี้ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเดินดูบริเวณรอบนอกนะคะ เห็นยักษ์หรือยังคะ นี่คือยักษ์วัดโพนะคะ ที่เคยเล่าตำนานเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ มียักษ์วัดโพกับวัดแจ้งนะคะ เห็นไหมคะ วัดโพยักษ์องค์จะเล็กหน่อยนะคะที่บูชาเข้ามากราบไหว้กันได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ